เพลงไทยนี้มีทำนองการร้องรับ สอดสลับระดับเสียงสำเนียงหวาน ล้วนสุภาพราบรื่นชวนชื่นบาน ฟังซาบซ่านวิญญาเย็นอารมณ์ ซึ่งแถลงแจ้งนิสัยให้ประจักษ์ เอกลักษณ์ชาวไทยได้เหมาะสม ว่าอ่อนหวานละเมียดละไมในสังคม ทั่วโลกชมไทยประเทืองเมืองยิ้มเอ่ย
สวัสดีท่านผู้ฟัง ราชาธิราชซึ่งได้ขับเป็นเสภาให้ท่านฟังมาหลายตอนแล้วจนมาถึง ตอนที่พญาน้อยให้ไปเชิญแต่ละแม่เท้ามาเข้า พิธีราชาภิเษก เพื่อจะแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสีฝ่ายขวาและแต่ละแม่เท้าก็ไม่ยอมที่จะมาเข้าร่วมกับเมยมณิกซึ่งจะเป็นฝ่ายซ้าย มหาจันเทวีผู้เป็นพระชนนีของแต่ละแม่เท้า อุตส่าห์ไปอ้อนวอนชี้แจงแต่ละแม่เท้าต่างๆนานา จะชี้แจงอย่างไรหรือปลอบโยนอย่างไรก็ตาม แต่ละแม่เท้าก็ไม่ยินยอมที่จะมาเข้าพิธีด้วย เรื่องก็มายุติลงเพียงนี้ขอเชิญท่านฟังตอนต่อไปณบัดนี้
เมื่อนั้น แต่ละแม่เท้าฟังนั่งนิ่ง เฉย มิได้ตอบ ข้อคำรำพิปราย พรางชมเชยโอรสกำสด ครวน เมื่อ เอ่ยเมื่อนั้น มหาจันเทวี เอ่ยดูที่ทั่วหน้า เห็นนางไม่ ใคร เอ่ยหายกระบวน ก็ รันจวนสะ เอ่ยกลืนน้ำตา จึงบอกกล่าวเท่าแก่เอ่ยชาวแม่นั้น จงไปทูลทรงท่าน สุดคิดค่ะ เหลือวิ่งวอน พรปรน เอ่ยจนปัญญา สิ้นตำรา ที่จะปลอบ เอ่ยให้ชอบใจ บัดนั้น พวกเฒ่าแก่กราบกรม บังคม ไหว ฟังคำอำลาแล้วคลาไกล ตรงไปเฝ้าองค์พระทรง ท่าน ครั้นถึงที่เฝ้าเข้าไปชิด ทูลตามกิจโดยจริง ทุกสิ่ง สัน อรไทย นางไว้ จรจรัน เฝ้าแต่การแสงเสียงสำเนียง
เอ่ยเมื่อนั้น พระยาน้อยเอ่ยเหลืองด เอ่ยอดโทสงเอ่ย ขัดแค้นเคืองพระทัย เอ่ยยิ่งใหญ่ โต พระโทโท เอ่ย สมภัก เอ่ยหักโกรธา ได้ทำดีทำไป เอ่ยให้ ตลอด สิ้นคนย้อนเอ่ยคอนขอด เอ่ยคอระหางเอ่ย พระยาทงจะได้ เอ่ยไม่นินทา ให้เห็นว่า เอ่ยเรานี้ เอ่ยดียืดยาวเอ่ย จึงตรัสสั่งแก่เรานางสาวชาย เอ็งจงไปเร็วเถิดจะเกิดเนื้อเช้า ไปบอกแก่แม่ มุอายลาว ให้เชิญองค์น้องเท้า มา พิธี แล้วเองเลยบอกเมยมานิกมา อย่าให้ช้าเร็วพลันขมันขมี ด้วยนาฬิกานั้น กระชั้นตี จวนเลิกดีจงบอก นางออก มา
บัดนั้น พวกสาวชายบังคมก้มเก ศา ฟังรับสั่ง เสร็จสิ้นแล้วลินรา พร้อมบรรดาสาวชายรีบไป พลัน ครั้นถึงตัวพระนม ก้มกราบไหว้ แถลงไข แจ้งจริง ทุกสิ่ง สรร ด้วยมีรับสั่งองค์พระทรงท่าน ให้ไปเชิญจอมขวัญ เข้า พิธี บัดเอ่ย บัดนั้น ฝ่ายแม่ หมู่อายลาวเอ่ยฟังสาวเสียง เรียกบ่าวไพรเสร็จนะ จะจรรีพวกนารีล้นหลามเอ่ยติดตามไป ครั้นถึงองค์ตะละแม่เท้า โมอายลาวทูลแจ้งแถลง ไข ด้วยมีรับสั่งพระผัวนาย เชิญออกไป พิธี อย่าลี อะไร จงรีบรัดจัดแจงแต่งอินทรีย์ด้วยบัดนี้จวนเลิกตายอย่าเพิก เฉย ระงับทุกอาวรณ์ผ่อนสบาย แม่คุณเอ๋ยลอยละ จะเสีย การ เมื่อ เมื่อนั้น นางสามชม ก้มหน้า ฟังว่าขาน จึงน้อมนอบตอบรถนา พจมาน จะคิดอ่านฉันใด ยชะไหน เนี่ย ข้าไม่อยาก อภิเษกเอ่ยเป็นเอกองค์ ไม่ประสงค์ เป็นพระ เอ่ยมาเห สี ด้วยความ เจ็บแค้น เอ่ยแสนทวี เป็นสุด ที่ลูกจะ จรจรัน บัดเอ่ยเอ่ยบัดนั้น วายลาวกล่าววอน เอ่ยปลอบพรพัน แม่อย่าถือฉันทา หายทำอาถรรพ์ พระเจ้าอยู่หัวนั้น เอ่ยจะระคาย พระแม่เจ้ากลัวเศร้า เสื่อมเสียศักดิ์ ข้าจะชัก ทำเนียม เอ่ยเปรียบถวาย พระแม่เจ้าเปรียบเสีย มณีไพร คงไม่หายแสงสี เอ่ยชวีวัน ไม้มานิดมิใช่วง อายพงกษัตริย์ เปรียบเหมือนปาดนะไม่มี เอ่ยซึ่งสีสัน ถึงจะตั้งรายเรียง วิเคียงกัน หรือทานเทียบเสีย เอ่ยมณีไพร ฟังกรอบค่อยชื่นชอบด้านเดือดเสื่อมเหือด หาย จึงเอื้อนอาจตอบตามความสบาย แม่เปรียบปรายอย่างนั้นฉัน จะไป บัดนั้นโมอายลาวยินดีจะมี ไหน จึงชวนนางลีลาคลาคลาย เข้าห้องในแต่งองค์ทรง สำอาง บัดนั้น พวกเท่าแก่รู้ชัดมีขัด ขวาง ก็รีบเร่งเดินออก มานอกปราง ไปเชิญนางฝ่ายซ้ายเยื้องไกล มา ถึงตำหนักเมยมานิกสวนซิกเซีย ชวนกันจรลี เข้าไป หา จึงแถลงแจ้งจิตตามกิจจา ด้วยรับสั่งให้หา เชิญออก ไป เอ้ยเอ้ ยเมื่อ นั้นแต่เอ่ย ไม่มานิก ฟังแจ้ง แถลงไข เอ้ยโอละนาย จิตกำราบเอิบอิ่ม กริ่มหรือไทย แต่เอ่ย แต่งตัว ไว้ คอยท่า เป็นชานานเอ้ยโอละนาย
ท่านผู้ฟัง เวลาของเรื่องราชาธิราชหมดลงเพียงนี้แล้วจำเป็นต้องขอยุติไว้แต่เพียงนี้ก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไปในโอกาสหน้าครับสวัสดี
อันเพลงไทยดีๆมีมากมาย ไม่ขวนขวายจรรโลงให้คงอยู่ หรือเพียงแต่ชายตาชำเลืองดู กลับเชิดชูสิ่งอื่นดาษดื่นไป ถ้าแม้นเราไม่ช่วยกันรักษา ใครเล่าเขาจะมารักษาให้ วัฒนธรรมทางการดนตรีไทย จะมีใครเหลียวแลแก้ไขเอ่ย